กราบสวัสดี อ่า ยูทูบเบอร์ หนึ่งท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังในสิ่งที่ ไม่ควรจะได้รับรู้นะครับ คือมันมีปัญหาครับ มันมีปัญหากันนิดนึง ถ้า ผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าให้คอลแลบ เออ อันนี้ผมผิดเองนั่นแหละ ผมก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องโทษหรอก โทษไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เถียงไปคงไม่มีประโยชน์ เพราะว่า ผมผิดเองที่เอาเขาเข้ามา เดี๋ยวผมจะรีบลบเขาออกไป แล้วก็ คงไม่ได้เจอกันอีกนะครับ คงไม่ได้เจอกับ หลานคนนี้อีกแน่นอนครับ รับประกัน ก็ขอโทษจากช่องต้นต้นกล้าออมสินด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ที่ นำท่านมา ฟังเรื่องราวที่แย่ๆนะครับ แล้วก็เวลาที่ผม โอเค ก็นะครับ ผมผิดเองนี่แหละครับ ที่ปล่อยให้เขาเข้ามาครับ คือผมอยากคอลแลบกับยูทูบเบอร์ต่างๆ ถึงแม้ผมจะพูดไม่ได้หมดกับ เอ่อ นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ ก็เขาก็บอกว่า พี่ขอ พี่ขอประกาศให้ใครที่ จะทำโลโก้ YouTube ให้ผมได้ไหม ได้ไหมอ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ถ้าน้องได้มาเห็นคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้ง แจ้งให้รับทราบเพราะว่า กลัวมันจะเลยเถิดนะครับ คือผมไม่อยากให้มันเลยเถิดไปถึงขั้นขนาดนั้น คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ขอกลุ่มที่ผมเอามาลงเนี่ย คือผมรับแต่ยูทูบเบอร์ คือถ้าเป็นคนธรรมดา เออ คุณจะเป็น เอฟ ซี ก็ได้ คุณจะทำอะไรก็ได้ครับ แต่ อย่าทำให้มันนอกเหนือจากนั้น เพราะว่าผม เป็นคนที่ไม่ว่างและไม่ค่อยดูแลกลุ่มก็จริง แต่ผมก็ค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้ คืออยากให้มันเป็นตามระเบียบ เพราะชื่อกลุ่มมันก็ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ ชื่อกลุ่มมันก็ขึ้นอยู่ข้างบน เดี๋ยวขออนุญาตตอบแชทกันก่อนนะ เพราะว่าผมต้องคุยกับต้นต้นกล้าออมสินนะครับ ส่วนเฟซก็ไม่ขอเอ่ยแล้วกัน เพราะว่า เป็นความลับนะครับ อืม ก็ โอเค ผมถือโอกาสนี้แล้วกัน ใครที่ทำโลโก้ของ เดี๋ยวนะครับ ขออ่านก่อน โอเค ผมขอประกาศนะครับ ผมจะได้แบบรวมๆรวมๆกันเลย เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ แล้วมันก็จะ ยืดเยื้อและยืดนาน นานพอสมควร ก็คือผมประกาศว่า ใครที่ทำโลโก้ YouTube เก่งๆนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราต้องการคนที่ทำ โลโก้เก่ง ส่วนใครที่มี Facebook นะครับ เดี๋ยวทางผมจะติดต่อกลับไป หรือว่าทางจากช่อง เอ่อต้นกล้าออมสินก็จะติดต่อกลับไปนะครับ อืม เพราะว่าเราก็จะทำอีกสอง collab ก็คือ อันนี้ผมเพิ่งคิดมาสดๆนะ คือสอง collab คือ ผมกับน้องต้น ผมกับน้องต้นน้องต้นกล้านะครับออมสิน เราจะเปิดเป็นสองรายการ คือ รับคนทำโลโก้ คือผมจะเป็นคนเปิดเองแหละ แต่ว่าหัวหน้าก็เป็นอ่า จากช่องของน้องต้นกล้าออมสินนะครับ ผมยกหน้าที่ทั้งหมดในการ ตามหาโลโก้ คนที่ทำโลโก้เก่งๆนะครับ อืม แล้วก็มาเข้าสู่ถึงเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ใครที่อยากจะ collab ด้วยนะครับ หรือใครที่มี YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมมีทางบ้านที่ทำ YouTube มาก่อนแล้ว หรือเพิ่งทำมาในพศสองพันห้า สองพันสองร้อยยี่สิบ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัด สรรหา เดี๋ยว collab ด้วย อ่า ผมสรรหากับคนที่มีอ่าใจรักในการเล่นเกมนะครับ หรืออยากจะลอง collab กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเกมเกมที่อยู่ในค่าย Garena ก็จะเป็น พับ จี พับ จี ผมเล่นเป็นนะครับ แล้วก็ L L L แล้วก็ เกมฮองมุน ชื่อว่าเกมญี่ปุ่นนั่นแหละ มันเป็น มันจะมีอยู่ใน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ผมจะเปิดรับสมัครนะครับ เออไม่ใช่ ผมจะเปิด collab กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นคำคำตัดสินแล้วนะครับ ว่าจะ collab กับ ยูทูบเบอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น sub น้อย sub เล็ก หรือว่า sub ขนาดไหนประมาณสิบ สิบ subscribe หรือว่ายังไงก็ ผมก็รับหมดครับ เพราะว่าเพราะว่าอยาก collab ผมก็จะ collab ให้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ก็จะพูดถึงกับเกี่ยวกับ การ collab ล้วนๆนะครับ การ collab กับยูทูบเบอร์ต่างๆ ผมจะประกาศอีกทีนึงในกลุ่มนะครับ คือผมมีกลุ่ม YouTube นะครับที่ที่มีชื่อว่า ห้องเงียบทำคลิปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถนะครับ มาคุยกับ มาคุยกับเราได้นะครับ เพราะว่าเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ ตอนนี้ก็มีโลโก้ทั้งของผม ตรงนี้ ตรงนั้น โอ้โห มีหลายสีทุกคน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามาดูแล้วกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับ คือผมเห็นคลิป ผมเห็นโลโก้ของน้องเขา ผมก็รู้สึกยิ้มนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ collab กับยูทูบเบอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น sub น้อยหรือไม่ sub น้อย ผมก็จะรับ collab นะครับผม collab กับยูทูบเบอร์ต่างๆครับ ก็ใครที่สนใจที่อยากจะ collab กับผมนะครับ หรืออยาก collab กับต้นกล้าออมสิน นำโดยต้นกล้าออมสิน เอ็ม จี อาร์ Channel The Bus ที เอช แล้วก็ Bullet กันนะครับผมสามารถติดต่อมาทาง Facebook นี้ หรือ เออ ถ้าคนเล่นคอมนะ จะเห็น Facebook ที่ผมมันเด้งอยู่ที่ขอบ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 จอนะครับ สามารถกดแล้วก็ add มาด้วย ก่อนที่จะ add นะครับ ก็อย่าลืมที่จะ หิวน้ำป่ะ เออ ก่อนที่จะ add มาครับ ก็อย่าลืมทักมาด้วยนะครับ ทักว่าเป็นยูทูบเบอร์คนไหน เออส่งชื่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าเป็นยูทูบเบอร์จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะรับคนมั่วซั่วนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างมีกฎเหล็กนิดนึงนะครับ อืม ก็ผมจะเปิดรับสมัครและรับประกาศในคลิปคลิปนี้นะครับ ส่วนเรื่อง collab ก็มีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ขอโทษช่องที่ชื่อว่า เอ่อ ต้นกล้าออมสินด้วยนะครับ ชื่อน้องเขาเรียกง่ายกว่าช่องอื่นๆนะ อันนี้ผมพูดจริง โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร หรือถ้าผม collab กับใครนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละกัน เพราะว่าคงไม่มีสาระ แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่มีสาระ ไม่มีสาระมากๆนะครับ คงไม่ต้องถึงยี่สิบนาทีหรอก เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการอธิบาย อธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงเงียบๆ แล้วก็จุๆ แล้วก็เงียบๆเรื่อยๆครับ เงียบๆ คือเงียบๆเลยนะครับ อืม สำหรับวันนี้ขอโทษน้องจริงๆนะครับ ที่ต้องให้มาดูกับเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่ซีเรียสกับพวกพี่นะครับ เพราะว่าพวกพี่ก็มีเรื่องกันบ่อยอยู่แล้วในกลุ่มนะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็มีกฎเหล็กอยู่หลายกฎนะครับ ที่ผมอยากจะฝากถึง อืม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ